เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามหรือแบบสัมภาษณ์ที่เราจะใช้นะคะ มันสามารถวัดสิ่งที่เราต้องการจะวัดได้ค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาค่ะ แบบสอบถามที่เราใช้วัดสิ่งที่เราต้องการวัดได้ เราจะรู้ได้ยังไงค่ะ ดังนั้นความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหานะคะ คือการวัดความสอดคล้องของเครื่องมือ ซึ่งหมายถึงแบบสอบถามหรือแบบสัมภาษณ์ที่เราสร้างขึ้น ว่ามันสามารถครอบคลุม นิยามตัวแปร เนื้อหาสาระความรู้ที่เราอยากได้ ประสบการณ์พฤติกรรมที่มุ่งหวังในการวิจัยได้หรือไม่ ซึ่งการทดสอบความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหานั้นทำตั้งแต่ตอนที่เราพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาแล้วค่ะนะคะพอพัฒนาเสร็จเราไปตรวจสอบโดยส่งเครื่องมือให้ผู้เชี่ยวชาญ อย่างน้อย 3 คนค่ะ อย่างน้อย 3 คนคือเท่าไหร่ได้บ้าง สิ่งที่อาจารย์แนะนำคือเป็นเลขคี่นะคะ 3 5 7 9 11 ค่ะนะคะเพื่อทดสอบดูว่ามันเที่ยงตรงหรือไม่ โดยคะแนนที่ให้ก็คือบวก 1 ตรง 0 ปานกลาง ลบ 1 คือไม่ตรงค่ะ แล้วมาหาค่าเฉลี่ยค่ะ หลังจากผู้เชี่ยวชาญเรทมาปุ๊บ ค่าเฉลี่ยต้องมากกว่า 0.5 ขึ้นไปในแต่ละข้อคำถาม จะถือว่าเป็นความเที่ยงตรงทางเนื้อหาที่ยอมรับได้ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญใช้ในการตรวจสอบนะคะ เตรียมกรอบแนวคิดการวิจัยของเราไปเลยค่ะหรือ conceptual framework เตรียมทบทวนวรรณกรรมค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเราใช้วรรณกรรมไหนในการรับรองการวัดตัวแปรในกรอบแนวคิด 3 ค่ะ เครื่องมือเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามหรือแบบสัมภาษณ์ เวลาทำให้ถอดข้อคำถามมานะคะแล้วก็มีตารางในการให้คะแนน เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูค่ะ สิ่งที่เราวัดเราจะเรียกว่าดัชนีความสอดคล้องค่ะ Index of Congruence หรือเรียกย่อๆว่า IOC ค่ะ นักวิชาการเลือกยังไงคะ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญให้เลือก 1 ค่ะ เป็นนักวิชาการในศาสตร์ที่เราศึกษาค่ะนะคะ อย่างเช่นเราศึกษา IS ด้านการตลาด วพ ด้าน HR ก็ต้องส่งไปให้นักวิชาการด้านการตลาด นักวิชาการด้าน HR ตามศาสตร์ที่เราศึกษาค่ะ หรือ 2 เลือกนักวิจัยที่ใช้วิธีการวัดนะคะวิธีการสถิติที่เราเลือกค่ะ อย่างเช่นเป็นนักวิชาการที่เชี่ยวชาญในเรื่องของสถิติเชิงปริมาณ นักวิชาการที่เชี่ยวชาญในเรื่องการวิจัยเชิงคุณภาพ แล้วแต่การวิจัยที่เราใช้ค่ะ 3 ค่ะ สามารถเลือกคนที่เป็นนักปฏิบัติได้นะคะ ในบริบทที่เราศึกษาค่ะ อย่างเช่นเราศึกษาเรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะในนะคะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง ก็เลือกคนที่เป็นหัวหน้างานในกระทรวงนั้นก็ได้นะคะ คนที่เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรมนุษย์ในกระทรวงนั้นก็ได้ เอามาดูค่ะ มาดูว่าเนื้อหาเราตรงหรือไม่ นี่คือตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ พอเราทำเครื่องมือคือแบบสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะ นี่ตัวอย่างจริงจากนักศึกษาที่ทำวิทยานิพนธ์เลยค่ะ เขาก็เอาเฉพาะส่วนข้อคำถามจากแบบสอบถามค่ะ อย่าส่งตรงนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้ถอดข้อคำถามมาก่อนแล้วมาเข้าตารางค่ะ นี่ค่ะเป็นตัวอย่างตารางค่ะเห็นไหมคะเอาข้อคำถามขึ้นมาเลยค่ะแล้วมาเข้าตารางและผู้เชี่ยวชาญก็มีหน้าที่ติ๊กค่ะว่าเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยคือบวก1ค่ะถ้า0คือปานกลางถ้าลบคือคิดว่ามันไม่ตรงค่ะนะคะเสร็จแล้วเราส่งมาให้ผู้เชี่ยวชาญ3 5 7 คนแล้วแต่เราเลยนะคะแล้วก็เอามาคำนวณค่ะเอาผลรวมค่าคะแนนมาคำนวณแล้วหารด้วยจำนวนผู้เชี่ยวชาญค่ะอาจารย์ได้ให้สูตรการคำนวณ IOC ไว้แล้วค่ะแล้วก็ต้องได้รายข้อมากกว่า 0.5 ขึ้นไปค่ะนี่เป็นแบบสอบถามที่เป็นเชิงปริมาณค่ะเมื่อกี้เป็นแบบสัมภาษณ์แล้วนะนี่เป็นแบบสอบถามแล้วค่ะที่เป็นเชิงปริมาณนักศึกษาไม่ต้องเอาสเกลเข้ามาใส่นะคะเอาแต่ข้อคำถามค่ะตามตัวอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะมีข้อคำถามรายล้อมมาเลยนะคะเรียงลงมาเลยค่ะเห็นไหมคะจะดึงข้อคำถามจากแบบสอบถามนะคะฝั่งนี้คือแบบสอบถามนะคะฝั่งบนนี้คือแบบที่วัด IOC ค่ะก็เอามาใส่ตารางวัด IOC ค่ะแต่ละคนจำได้ใช่ไหมคะสเกลบวก1 0ลบ1ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะเอาแต่ละคนมาเรียงใส่ค่าเลยค่ะนะคะเพื่อเตรียมไปหาผลรวมแล้วก็ค่าเฉลี่ยค่ะเห็นไหมคะแล้วก็จะสรุปว่าแต่ละข้อใช้ได้หรือใช้ไม่ได้จำได้ใช่ไหมคะต่ำกว่า 0.5 ใช้ไม่ได้ค่ะถ้าสูงกว่า 0.5 อย่างตัวอย่างนี้เป็น 1 นี่คือใช้ได้ค่ะนะคะนักศึกษาก็ไม่ต้องปรับนะคะถ้าเกิดใช้ไม่ได้ปุ๊บต้องปรับข้อคำถามนั้นใหม่ค่ะนะคะอาจจะส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญใหม่นะคะเพื่อดูอีกรอบนึงนะคะหรือปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะถ้ามันต่ำกว่า 0.5 นะคะจะตัดไปเลยหรือจะปรับนะคะ ดังนั้นจบแล้วค่ะนี่คือการวัดความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาค่ะถามว่าทำเมื่อไหร่ทำเมื่อเครื่องมือเสร็จนะคะทำเมื่อเครื่องมือเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามหรือแบบสัมภาษณ์นะคะแล้วก็เตรียมรายชื่อผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะตัดเป็นเลขคี่มากกว่า3คนนะคะแล้วก็มีจดหมายขออนุญาตไปด้วยแล้วอย่าลืมนะคะส่งกรอบแนวคิดนะคะส่งทบทวนวรรณกรรมแล้วก็ส่งตัวเครื่องมือที่เราทำเสร็จแล้วอยู่ในรูปตาราง มีสเกลให้ติ๊กนะคะแล้วก็ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะแล้วกลับมาแล้วก็เอามาคำนวณผลรวมหารด้วยจำนวนผู้เชี่ยวชาญค่ะแล้วเราก็จะได้ค่า IOC มาค่ะเพื่อจะปรับเครื่องมือของเราก่อนที่จะส่งไปวัดจริงในกลุ่มตัวอย่างค่ะนะคะอย่าพลาดนะคะขั้นตอนนี้